เศร้าเนี่ยอย่าเป่าหอมอย่าเป่าอย่าหอม
แก้มก็เน่าเท่าไหร่
มันเอาหลวก
เอาเจ้าของแห่งเขาไปนะ
เออยังเดี๋ยวพี่น้องไม่เที่ยวตรงนั้นหลายลายมือเหรอข้างหัน
อีหยัง
สวัสดีนะครับพี่นี้
เอาไปฉันนี้เนาะ
โอ้ย
สวัสดีครับพี่แจนรัศมีนะครับสวัสดีนะครับพี่ปีใหม่ครับ วันนี้เปลี่ยนชุดใหม่วันนี้เปลี่ยนชุดใหม่เหรอ
แต่เจ้าของเป็นพ่อไหมถึงจะเป็นอะไรปากกาได้น้องในบ้านสิบอก
สีใหม่เหรอสีอะไร อันนั้นพี่แต้วนะครับกำลังแต่งตัวนะครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเราเรียนเขาได้เป็นพยาน
มันจะหอมจะหอมจบมัน
บอม
หอมจากไหนไว้ยังหอม
ปิ๊บปิ๊บปิ้ว
มันหน่อยจนมันอีก หนูอย่าเล่นเป็นนู่นนั่งนู่นไปนั่งนู่นเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสีย เสียยังยังกำลังเกียร์ตาเสีย เสีย อย่า
แชร์แล้วครับขอบคุณนะครับ
ซ่องที่ดื้อพิษเลยเนี่ยเนี่ยหยุดนะ
ไอ้ผาเลื่อนเหรอเขาบอกอย่างนี้ ผาเลี่ยง
เออหาเรื่องแล้วให้เราเปิดใส่เรื่อง
กวนแต่กัน จุ๊บก่อนเร็วๆเร็วๆพี่โบ้เร็วๆทีเดียวเนอะ
คือบอกคือ มึงออกมึงออกก็แต่
วันนี้วันนี้เป็นอะไรกระต่ายหรือว่าแมวเหมียว
วันนี้เหรอ
เมียวเมียว
เป็นคนที่น่ารักของหนู
มันนี้เป็น
ได้เลยครับ
เห็นอม
ข้าวหวานหวานนี่บอก
น้ำตาล
บอกว่า
ไม่เสียมากเลย
เขาบอกว่าถามแม่นมหน่อย เขาบอกว่าถามแม่นมหน่อยค่ะว่าพระโอรสไม่สบายเป็นอะไรงับเป็นอะไรบ้างใคร
ว่างับเล่า ยังงับ งับเนี่ยงับ งับ
อ่า
เดี๋ยวไปตอบนะ
ตอบอะไรครับ
เอาคำถามเมื่อกี้
อ๋อ ต้าวหยองไม่สบายน้องน้องได้ขึ้นไหมครับวันนี้น่าจะขึ้นอยู่ครับแต่ว่าเสียงน้องไม่ ไม่นี่ครับไม่ค่อยจะดีครับ สวัสดีครับแม่กาลาเกต สวยมากชุดใหม่ ขึ้นเครื่องไปเหรอครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ผู้ใดอ่ะ
เมื่อวานมีคนชมในไลฟ์บอกพี่ท็อปเปลี่ยนชุดใหม่หล่อมากหล่อมาก แต่หล่อจริงหล่อจริงน้องก็ว่าหล่อ
พี่ได้เซ็ตผมครั้งเดียว
เดี๋ยวเราเสร็จคอนเสิร์ตเพราะอันที่แล้วได้สวมหัว
อ๋
ลงมาก็ต้องมานั่งสังเกต
ออืม
ว่าเพลงแรกกับเพลงคอนเสิร์ตที่มันไม่ห่าง
ใช่ แต่ชุดเนี้ยดีครับ
ก็เลยเรียบๆลงอยู่แล้ว
สวัสดีจ้าลูก
พี่ว่ามัน ก็โอเคนะ
แล้วเต็นท์พี่คือนอนได้เลยใช่ไหม
นอนเมื่อวานพี่ก็นอนแต่นอนหลับ นอนหลับหลังเวทีมันหลับได้แค่ครั้งละชั่วโมงเนี้ย
ก็ต้องขึ้นฉากขึ้น
มันหลับนานกว่านี้ไม่ได้
อ๋อ
มันกังวล
สวัสดีครับ
นอนหลับว่าคน
แสดงว่าแม่นม
สวยจังเลยอ่ะ มีแฟนยังครับ มีแฟนยังครับ เดี๋ยวให้โอ้ไม่ถามกับคนนั้นนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีครับแอร์สวัสดีครับแม่แชร์ให้แล้วลูกขอบคุณนะครับ วันนี้มาดูโชว์ใหม่กันด้วยนะครับวันนี้โชว์ใหม่เมื่อวานนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาดูนะครับมีโชว์ใหม่วันนี้นะครับ ตอนนี้เขากำลังเปิดพิธีเปิดงานกันอยู่นะครับ หล่อมากพระเอกนาราใช่ครับหล่อมาก ชุดใหม่ เป็นชุดใหม่กัน สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ฟังได้ปะคะ จะหาว่าเล่าให้นี่ได้ปะ
น้องบีนะครับครูสวัสดีครับ
ไหนใครอยากจะเต้นข้างหน้าบ้างคะ ยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
น้องบีสวยจัง
แล้วเขาให้ไปเต้นข้างลำโพงเอาไหมคะ
รับเชิญขึ้นก่อนเหรอ รับเชิญขึ้นก่อนเหรอ
นี่ดูท่าทางแล้วเขาห้ามไปเต้นเต้นข้างหน้าเนี่ยเหมือนว่าเต้นต่อเนี่ยดูนะ
รับเชิญน่าจะขึ้นช่วงเอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนั้น
ใช่ไหมคะ ห้ามฟังบอก
ไกลไป
ฟังอยู่
น้องแพทอยู่ไหนคะอ๋อเดี๋ยวแม่แชร์ให้แล้วลูกครับใครที่แชร์แล้วกดเปิดสาธารณะด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเต้ยอภิสิทธิ์ Official ด้วยนะครับ นี่ครับน้องมาแล้วครับ สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องเขามาใหม่เด้อกดไลค์กดแชร์แฟนเพจน้องเตยแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วสิไปไหว้พระก่อน
แฮ่
ห้า
<laughs> สวยมากบีใครรับเชิญค่ะนารากรรูปหล่อเสียงดีพระเอกหมอลำยืนหนึ่งครับ ครับอยากดูเต้าน้องเต้าแต่งตัวอยู่นะครับไม่ไม่อยากเข้าไปเพราะว่าวันนี้น้องก็ไม่สบายด้วยไม่อยากเข้าไปรบกวนในเต็นท์น้องอะครับ เดี๋ยวรอน้องออกมา ไม่อยากเข้าไปในเต็นท์น้อง แอดน่าจะไลฟ์แนวนอนนะคะจะได้เห็นกว้างๆเหมือนพ่อเอ๊ะไลฟ์
กำลังจะตั้งกล้องแล้วเดินไป กำลังจะเดินไปหาว่าน้องไอแบมมา ดูข้างหลังมันแบมกิษณี
แชร์ให้แล้วครับ แชร์แล้วขอบคุณนะครับ พี่แม็กกินข้าวยังครับ หายปวดท้อง อะไรนะครับยังไม่มามาสิบสองนุ่น
มาที่ไหน
สิบสองครับ
สารคาม
สิบสองเราเล่นที่ไหน
ใช่สิบสองอยู่สารคาม
ใช่อ๋อใช่ครับ
อยู่เชียงยืน
แชร์เข้ากลุ่มจ้าครับปวดท้องหายดีขึ้นยังแม่
พูดได้
ดังๆหน่อยได้ไหมคะ ใครเชียร์
คือ กินข้าวแค่เย็นเนี่ยเนี่ยแค่มื้อเดียวต่อวัน
แล้วก็อีกทีคือเช้ากินไหม
ไม่ก็วนอีกรอบหนึ่งวัน
โอ้โห น้องอ่ะถ้ากินเลิกงานปุ๊บน้องจะต้องหาอะไรกินก่อนเข้าห้องตลอดไม่งั้นมัน
เช้ากลางวันแบบโอ้โหไม่ไหวแบบตาจะ
ง่วงนอนแล้วเนาะ
ลดแล้ว
ขอบคุณนะครับวันนี้ใครรับเชิญครับวันนี้ใครรับเชิญนะครับแม่แม็ก
พี่ปานดำครับจาก
อ๋อ
อดีตนางเอกเสียงอีสาน
พี่ปานดำครับอดีตเสียงอีสานนะครับ
ชาวหัวนานะคะบ้านหนองแกตรงนี้
แอดไลน์ให้ช่วงคอนเสิร์ตได้ไหมคะได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลน์ให้ดูนะครับใครที่เข้ามาใหม่แล้วอ่ะแอดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยววันนี้แอดจะไลฟ์ให้ดูนานๆเพราะว่าวันนี้แอดไลฟ์เอ้ยวันนี้แอดพก power bank มาแล้วครับ
ส่งเสียง โอ้โหจะได้ดูแล้วนะคะก่อนจะได้ดูที่เสียงแหบหมดแล้ว นะคะขอบคุณมากๆนะคะพอมีโอกาสได้มาน่าจะได้มาหนองบัวลำพูบ่อยๆ
นี่วันนี้มีโชว์ใหม่นะครับวันนี้เป็น น้องก๊อตขึ้นโชว์กับพี่เบลด้วยครับ
วันนี้เปิดเวทีให้กับพี่น้องได้ติดตามดู
ต้าเป็นไงบ้างคะหายยังค่ะยังไม่หายดีเลยครับเพิ่งกินยาไปน้องพักผ่อนอยู่ในเต็นท์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวน่าจะขึ้นโชว์ครับแต่ ไม่รู้ว่าน้องเต็มร้อยหรือเปล่ายังไม่ได้คุยกับน้องเลยนะครับวันนี้ ขอดูต้าร้องเพลงด้วยนะคะได้ครับ เอ้ย กินข้าวยังครับ สั่งข้าวมาแล้วน้องสั่งข้าวมาแล้วครับ ไหนแม่แม่ติดตามแล้วจ้าขอบคุณนะครับไลฟ์ยาวๆค่ะแอดครับสวัสดีครับ เดี๋ยว แอด เดี๋ยวแอดเดินเอ้ยนั่นจุดพลุแล้วจุดพลุแล้วครับเปิดงานแล้วนะครับตอนนี้ ต้าวขึ้นเต้นได้ไหมน่าจะขึ้นเต้นได้อยู่นะครับไม่ ไม่แน่ใจอะครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านครับต่อไปครับพี่น้องจะได้มวลในซื้อน้ำกันนะครับครับขอบคุณและขอเสียงปรบมือดังๆขอบพระคุณพันตำรวจเอกแดนไพรแก้วเวหนรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองครับวันนี้ท่านมาดูแลพวกเรานะครับ
เดี๋ยว น้องฤทธิ์ อ๋อพี่ฤทธิ์ยังไม่มาครับ ตอนนี้พ่อเอก็รับแขกอยู่นะครับ
ถือว่าเอาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่น้องครับที่มอบเวทีนี้นะครับแล้วก็ขอบเจ้าของพื้นที่นะครับท่านผู้ในการวรวุฒิทองสง่าที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรมครับพี่น้องครับต่อไปขออนุญาตครับผมทันทีศรีบุญเรื่องขอมอบเวทีนี้กับท่านระเบียบวาทศิลป์เอา เอา
ไลฟ์สดอยู่ครับน้อง แม่แม่คนไหนนะครับที่จะให้กำลังใจออนไลน์นะครับเลขบัญชีปักหมุดอยู่นะครับ พ่อครับเขาถามว่าวันนี้น้องขึ้นเต้นไหมครับ
เต้นครับ
แล้วร้องเพลงไหมครับพ่อ
ร้องครับ
ปกติดีนะครับ
ปกติเพราะว่าที่แรกก็ถามเขาอยู่ว่าเขาจะทำงานไหมเขาบอกว่าทำจะร้องหรือจะ รำเขาว่าทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำ
โอ้เก่งมากครับ
เอาแล้วแต่
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไปยังท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยทางด้านของท่านผู้หลักผู้ใหญ่
เจ็บคอไม่สบายกันเยอะเลยพ่อ
ที่ให้เกียรติขึ้นบนเวทีของระเบียบวาทะศิลป์สำหรับค่ำคืนนี้นะครับในการกล่าวเปิดงานพร้อมกับสัญญาณพลุ
ไลฟ์ยาวนะลูกครับวันนี้งานฟรีไหมคะแอด วันนี้งานฟรีไหมอ่ะน้อง
นะครับสัญญาณการเปิดงานอย่างเป็นทางการในเริ่มต้นขึ้นแล้วพี่น้องครับ
วันนี้งานฟรีนะครับ วันนี้คนเยอะนะครับใครเข้ามา
ลำดับต่อจากนี้ไปบนเวทีระเบียบวาทะศิลป์ของทีมงานศิลปินพี่น้องแฟนๆทุกท่านครับมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบหกสิบปีระเบียบวาทะศิลป์
เดี๋ยวจะขึ้นไปอันนี้นะครับสวัสดีจ้าแอดแม่แชร์ให้แล้วโชว์หรือยังคะกำลังเริ่มโชว์กำลังเปิดงานนะครับเดี๋ยวแอดขึ้นไป ยืนข้างลำโพงนะครับ นี่นะครับฝากด้วยนะครับ
ศิลปินมหาชน
พี่แต้วกับพี่ท็อปนะครับหล่อมากสวยมาก
ภายใต้การสนับสนุนหลักครับโดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกร่งพร้อมลุยร่วมกับซีซีครีมจากระเบียบวิงไรเสกผิวใสในพริบตาพร้อมกับเครื่องดื่มเป๊ปซี่ดีที่สุด
งานกำลังเริ่มนะครับใครแม่แม่พี่พี่ๆคนไหนครับ
ดื่มเป๊ปซี่รสชาติไหนก็อร่อย
ที่เข้ามาใหม่แล้วอ่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พร้อมกับเครื่องดื่มเอ็มร้อย